เธอนั้นก็ได้แนะนำเมนูอาหารให้กับทางลูกค้าของเธอที่ได้มาใช้บริการห้องพักของเธอในวันนี้ก่อนที่เธอนั้นจะลุกเดินออกไป คือก่อนหน้านี้เธอนั้นได้มาเซ้งกิจการต่อจากเจ้าของกิจการคนเดิมซึ่งรีสอร์ทแห่งนี้นั้นจะอยู่แถวชานเมืองและอยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากนักเพราะห่างจากรีสอร์ทของเธอไปประมาณสัก10
この前も箕輪旅館さん再開したは良かったけど、客足はばったりですぐに潰れちゃったでしょ。
กิโลจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นน้ำตกซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยชอบเดินทางไกลก็มักจะแวะเวียนมาพักผ่อนและเที่ยวที่น้ำตกแห่งนี้อยู่เป็นประจำ
一時休館？
ええ。
ส่วนคนที่กำลังนั่งคุยอยู่กับเธอตอนนี้นั้นก็คือคนที่เป็นเพื่อนของเธอที่เป็นผู้รับเหมาที่เธอนั้นได้จ้างให้เขามาช่วยรีโนเวทห้องพักแห่งนี้ให้กับ
いやー、これは管理組合としての意見なんですが、今一時休館しちゃ
そうは言っても。
เธอ หลายวันถัดมาเธอนั้นได้เปิดกิจการเป็นวันแรกเธอเองก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะมาทำความสะอาดตามห้องพักต่างๆไว้รอต้อนรับลูกค้าที่ต้องการจะมาใช้บริการห้องพักที่รีสอร์ทของเธอจนกระทั่งตกเย็นดูเหมือนว่าในวันนี้นั้นจะไร้วี่แววของลูกค้าที่จะมาใช้บริการในวันนี้ส่วนเธอเองก็ได้แต่นั่งลุ้นอยู่ในใจและหวังว่าจะมีลูกค้าสักคนก็ยังดีที่จะมาใช้บริการห้องพักในรีสอร์ทของเธอเพราะว่าเธอนั้นตั้งใจเป็นอย่างมากที่จะมีลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวที่จะมาใช้บริการห้องพักของเธอเป็นจำนวนมากเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนและสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆก็จะมีแต่น้ำตกที่นักท่องเที่ยวชอบพากันมาเล่นน้ำคลายร้อนกันแต่ว่าในวันนี้ก็ไม่เป็นอย่างที่เธอคิดเพราะไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการห้องพักที่รีสอร์ทของเธอเลยสักคน
近年の大型スパなどの乱立の影響をの裁けない状態に。に休館にする話にもなったが、周辺の旅館事情を鑑みると、ここで休んでしまうと二度と再まいそうだった。どうにか私一人で経営を続けるために、高級路線に切り替え、一日一組限定にし、お客様に心身ともに満足していただくというコンセプトを。
เช้าวันถัดมาเธอนั้นก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าเหมือนเดิมแล้วก็รีบเตรียมตัวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะออกไปรอต้อนรับลูกค้าแล้วเธอเองก็หวังว่าในวันนี้นั้นจะต้องดีกว่าเมื่อวานและที่สำคัญเธอได้แต่ภาวนาอยู่ในใจว่าวันนี้ต้องมีลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวที่จะมาใช้บริการห้องพักของเธอในวันนี้จนเวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงก็ได้มีลูกค้ารายแรกได้มาติดต่อขอใช้บริการห้องพักของเธอเป็นเวลาหลายวันซึ่งในตอนนี้นั้นมันทำให้เธอรู้สึกดีใจและมีกำลังใจขึ้นมาเยอะเลยหลังจากนั้นเธอก็ได้พาลูกค้ามาที่ห้องพักพร้อมกับนำน้ำชามาเสิร์ฟให้กับทางลูกค้าพร้อมกับเธอนั้นได้นำเมนูอาหารมาเสนอให้กับทางลูกค้าอีกด้วยเพราะว่าเธอนั้นเห็นว่ามันเป็นช่วงเวลาทานข้าวเที่ยงพอดีก่อนที่เธอนั้นจะรับออเดอร์กับทางลูกค้าแล้วรีบออกไปทำอาหารมาเสิร์ฟให้กับทางลูกค้า
心ともに。当旅館のサービスを堪能していただくために、こちらの承諾書にサインをいただきたく思いそれでは早速。
หลายวันถัดมาในตอนสายๆทางลูกค้าก็ได้ขอเช็คเอาท์ออกจากที่พักในรีสอร์ทของเธอก่อนที่เขานั้นจะเอ่ยปากชมว่ารีสอร์ทของเธอสะอาดสะอ้านไร้ที่ติส่วนเธอนั้นก็ได้เดินออกมาส่งลูกค้าอยู่ที่หน้ารีสอร์ทของเธอแต่ก่อนที่ลูกค้าจะเดินออกไปเธอนั้นก็ได้บอกให้กับทางลูกค้าว่าถ้าคราวหน้ามาพักหลายวันแบบนี้อีกเธอนั้นจะจัดโปรชั่นแบบพิเศษให้กับเขาแล้วทางลูกค้าก็ได้ขอตัวเดินทางกลับ
当旅館へのご滞在、誠にありがとうございました。ご満足いただけるサービスはご提供でき、誠にありがとうございました。